สัปดาห์นี้ครับต้องบอกว่าแฟนๆสนุกเกอร์ชาวไทยห้ามพลาดเด็ดขาดครับเราจะพาคุณผู้ชมครับย้อนรอยอีกหนึ่งรายการใหญ่เรียกว่าเป็นการแข่งขันระดับโลกครับในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากับการแข่งขันในรายการ World Snooker Northern Ireland Open สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับแข่งขันกันที่ Waterfront Hall ประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปตั้งแต่รอบ qualify กันเลยนะครับซึ่งเป็นการเจอกันครับระหว่าง Zhou Yuelong นะครับนักสอยคิวจากประเทศจีนต้องมาเจอกับจิมมี่โรเบอร์สันครับแน่นอนว่าฟอร์มของจิมมี่โรเบอร์สันในเกมนี้ก็เอาชนะไปได้ สี่ต่อสอง เฟรมครับเราจะย้อนรอยความสนุกความมันของการแข่งขันคู่นี้ไปพร้อมๆ
มาดูแล้วครับลูกนี้ ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่ามีหนามีบาง ออกให้เร็วครับลูกนี้ โตยังเหลืออยู่หกสิบเจ็ด อืมต้องดูครับว่าน้ำหนักแบบนี้ก็ แทงน้ำเงินต้องมาดูครับว่าแดง จะเล่นหลุมไหน อืม เอาแล้วครับมีโอกาสไหม แดงลูกที่สองจากขวาหรือว่าแดงลูกลูกบนนะครับ มุมซ้ายอ่ะ